เพื่อที่จะกดดันจีนเป็นสำคัญนะถ้าจีนไปตั้งฐานทัพในฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือในฝั่งยุโรปบ้างก็ไม่น่าเป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับแต่ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังวิตกฮะ ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในภายหน้าจะส่งผลเสียกับสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างไหนระหว่างความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน นะครับที่เปิดทั้งสงครามทางการค้าสงครามอาวุธแล้วก็สงครามไวรัสที่กำลังจัดกันหนักๆเลยเดียวกันก่อนหน้านี้นะครับจีนก็ทำการเล่นงานออสเตรเลีย หลังจากที่ออสเตรเลียเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของจีน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการต่างประเทศเรื่องของจีน นะครับเรื่องของโควิด -19 ที่กำลังระบาดอย่างหนักไปทั่วโลกในขณะนี้ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างฮะเซ็กแบบลดเสี่ยง นะครับหมอใหญ่แคนาดาแนะโซโล่เดี่ยวฮะป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าแพทย์แคนาดา นะครับออกคำแนะนำให้งดจูบ พิจารณาการสวมหน้ากากตอนนี้นะครับทางเพศก่อนมีเพศสัมพันธ์ นะครับเพื่อป้องกันตนเองจากการติดโควิด -19 พร้อมชี้การโซโล่เดี่ยวคือทางเลือกที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดท่ามกลางวิกฤตนะครับโรคระบาดหนัก นะครับเจ้าหน้าที่แพทย์ของแคนาดาระบุถ้อยแถลงว่าโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะติดโควิด -19 จากปาก หรืออสุจิของเหลวจากช่องคลอดอาจจะมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนใหม่ๆนะครับเพิ่มความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 โดยเฉพาะ ตอนที่มี การสัมผัสใกล้ชิดอย่างเช่นการจูบ นะครับข้อแนะนำของเทมก็คือการงดจูบหลีกเลี่ยงการใช้ใบหน้าใกล้ชิดกันการสวมหน้ากากปิดปากและก็จมูกนะครับรวมถึงการสังเกตการของตนเองและคู่นอน ก่อนจะมีกิจกรรมทางเพศใดๆอย่างไรก็ตามเธอบอกว่ากิจกรรมทางเพศที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุด ระหว่างโรคระบาดคือการประกอบกิจกรรมด้วยตนเองเพียงลำพังก็สาเหตุที่มีการเสนอแนะแบบนี้เพราะในยุโรป กำลังมีการติดเชื้อโควิด -19 กันอย่างหนัก แล้วก็ตายกันมากกว่า 800,000 คนแล้วนะครับแล้วก็ติดเชื้อตอนนี้ทะลุก็อย่า26 ล้านคนครับแล้วซึ่งถือว่าเยอะมาก อินเดียตอนนี้สหรัฐอเมริกาอันดับ 1 บราซิลอันดับ 2 อินเดียอันดับ 3 ในขณะที่ Twitter ยันเว็บไซต์นะครับบัญชีเว็บไซต์ของนายกรัฐมนตรีนะครับถูกแฮ็กนะครับ ผู้ติดตามโอนเงินนะครับคริปโตนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า Twitter ยืนยัน นะครับว่าบัญชีเว็บไซต์ของนายกรัฐมนตรีทเวนทราโมดีนะครับแห่งอินเดียถูกแฮ็กเจาะระบบและ Twitter ข้อความหลอกลวงให้ผู้ติดตามโอนเงินนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับเพื่อสนับสนุนการบรรเทาทุกข์นะของรัฐบาล เขาบอกว่าเรากำลังเร่งตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขณะนี้ยังไม่พบว่ามีบัญชีอื่นๆได้รับผลกระทบด้วย โฆษก Twitter นะครับได้มีการแถลงผ่านอีเมล สำนักนายกรัฐมนตรีอินเดียยังไม่มีการออก มาแสดงความคิดเห็นต่อคำถามมากมายที่มีผู้โพสต์ลงใน Twitter นะครับข้อความที่คนร้ายโพสต์นั้นระบุถึงการ ติดตามช่วยโอนเงินดิจิทัลเพื่อบริจาคสนับสนุนนะครับ กองทุนบรรเทาทุกข์แห่งชาติของนเรนทราโมดีนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็นายกรัฐมนตรีอินเดีย ก็โดนเหมือนกันนะแต่โควิด -19 ในอินเดียกำลังหนักเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ยามฝั่งญี่ปุ่นช่วยชีวิตลูกเรือนิวซีแลนด์นะครับหลังเจอพายุ ไมสักนะครับซัดอับปางกลางทะเล ยามฝั่งของญี่ปุ่นได้ทำการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตหนึ่งรายที่ลอยคออยู่กลางทะเลระหว่างติดตามเรือสินค้านิวซีแลนด์ ซึ่งคาดว่าน่าจะอับปางกลางทะเล ตะวันออกนะครับระหว่างที่ไต้ฝุ่นไมสักติด พัดถล่ม นะครับเรือซึ่งมีลูกเรือกว่า 40 ชีวิตและ ปศุสัตว์อีก 6,000 ชีวิตได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับตั้งแต่เวลา 1:45 น.ตามเวลากรุงโตเกียว ขณะอยู่ห่างออกไปทางตะวันตกของเกาะอามาชิโอชิมะนะครับทาง ตะวันออกตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาที่ไต้ฝุ่นไมสักกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่คาบสมุทรเกาหลี ทำให้การ ออกติดตามค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากโฆษกหญิงของหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นยืนยันว่า สามารถช่วยชีวิตลูกเรือไว้ได้1คน นะครับระหว่างปฏิบัติการค้นหา ในช่วงค่ำวานนี้โดยลูกเรือซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์เล่าว่าเรือลำนี้ ประสบปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องก่อนถูกคลื่นขนาดใหญ่ซัดกระหน่ำจนอับปางลงนะฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะผมเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 12 สิงหาคมคงชัดมากขึ้นนะครับในขณะที่ ลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีแนะคนสิงคโปร์ให้ใจเย็นนะครับยอมเปิดกว้างรับแรงงานต่างชาติทักษะสูงแม้อัตราการว่างงาน พุ่งช่วงโควิด -19 ระบาดก็ตาม รอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลีเซียนลุงนะครับซึ่งชนะการเลือกตั้งมาหมาดๆนะครับหลังจากที่ประกาศลาออก บอกว่าสิงคโปร์จำเป็นจะ ยังคงเปิดกว้างต่อแรงงานต่างชาติ ที่มีพรสวรรค์ ถึงแม้ว่าทางรัฐบาลจะจำกัดการเดินทางของประเทศของ ต่างชาติ เพื่อปกป้องตำแหน่งงานให้กับคนในประเทศท่ามกลางความไม่พอใจของชาวสิงคโปร์ที่เห็นอัตราการว่างงานเพิ่มสูงขึ้นรอยเตอร์รายงานว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอัตราการว่างงานสิงคโปร์เพิ่มสูงขึ้นในรอบ 10 ปี แม้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเลียเซนดุงจะใช้เงินถึง 1,000 ดอลลาร์สหรัฐสิงคโปร์หรือราว 73.47 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการสนับสนุนมาตรการการผ่อนคลายนะครับจากผลกระทบโควิด -19 ต่อการเปิดประเทศ อ้างอิงนะครับสื่อ The Royal Singapore รายงานเมื่อ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาบน YouTube เกี่ยวกับ อดีตนะครับ นักบินสิงคโปร์ของสายการบิน เชิงพาณิชย์ที่ต้องตกงานเนื่องมาจากโควิด -19 แต่เขายังไม่ยอมแพ้ต่อ โชคชะตาหันไปเปิดธุรกิจเคลือบเงาด้วยการซื้อรถตู้ มาเพื่อหวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่โควิด -19 ทำให้รัฐบาลออกคำสั่งให้ธุรกิจ ไม่ใช่ส่วนตัวนะครับสำคัญหยุดลงและพลอยทำให้อดีตนักบินคนนี้ไม่สามารถออกไปวิ่งรถหาลูกค้าได้และกลายเป็นคนตกงานอย่างสมบูรณ์ฮะประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับในสิงคโปร์ตอนนี้นะครับยอดนะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการแผ่นดินของเขาเนี่ยนะครับ GDP เนี่ยติดลบถึง 41.2 นะครับซึ่งหนักที่สุดในเอเชียเลยตอนนี้นะเป็นที่มาของลีเซียนลุงต้องประกาศลาออกและจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ในขณะที่เยอรมนีนะครับชี้ นาวานีถูกสารพิษนะทำลายประสาทใน โนวิช็อกนะครับ สำนักข่าว AFP Reuters Agency นะครับรายงานตรงกันนะครับว่ารัฐบาลเยอรมนีมีการแถลงว่าผลการตรวจของผู้นำฝ่ายค้านรัสเซีย นะครับอเล็กซี่ นาวานีนะครับออกมาพบว่าถูกสารพิษทำลายประสาทโนวิช็อกนะครับแบบเดียวกับ ที่อดีตสายลับสองหน้านะครับรัสเซีย เซอร์เกย์สกริสพานนะครับและลูกสาวตกเป็นเหยื่อในอังกฤษพร้อมขอคำอธิบายจากเครมลิน นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าโฆษกของเยอรมนีนะครับได้มีการแถลงการณ์ถึงการพบหลักฐานเรื่องสารพิษนะในตัวของอเล็กซี นาวานีซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งเป็นคู่แข่งของปูตินว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งนี้พบว่าการทดสอบถูกทำขึ้นโดยกองทัพเยอรมนีภายใต้การคำแนะนำของโรงพยาบาล ซาริเตนะครับในกรุงเบอร์ลินที่นาวานกำลังเข้าทำการรักษาตัวและได้พบหลักฐานการถูกสารพิษนะครับวีช็อกซึ่งเป็นแบบเดียวกับอดีตสายลับสองหน้ารัสเซียเซอร์เกย์สคริปพานและลูกสาวเคยตกเป็นเหยื่อที่ ซาลิสบิรีในอังกฤษเมื่อ2ปีก่อน ก็เป็นสารพิษที่ เกิดขึ้นแล้วก็มีการพบเจอตรงผมต้องบอกว่าปูตินไม่ธรรมดาปูตินเป็นอดีตสายลับ นะครับ ของรัสเซียมาก่อน ในขณะที่ผลการวิจัยพบอัตราการเสียชีวิตจากโควิด -19 อาจเทียบเท่าหรือเลวร้ายกว่าไวรัสล้างโลก ไข้หวัดสเปนด้วยซ้ำไป South China Morning Post นะครับรายงานว่าอัตราการเสียชีวิตจากโควิด -19 อาจจะรุนแรงหรือเท่าหรือเลวกว่าโรคระบาดไข้หวัดสเปนในปี 1918 จากผลการวิจัยใหม่ที่อ้างอิงข้อมูลที่บ่งชี้ต่างๆจากแหล่งการแพร่ระบาดในเบื้องต้นของจีน ระหว่างการแพร่ระบาดไข้หวัดสเปนเมื่อ 100 ปีก่อนมีคนเสียชีวิตอยู่ราวประมาณ 500 ล้านคนนะครับหรือ1ในขอไปฮะมีคนราว 500 ล้านคนหรือ 1 ใน 3 ของประชากรโลกณขณะนั้นติดเชื้อภายในราวๆ 2 ปีและประมาณการว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านคนไปจนถึง 50 ล้านคน เมื่อเทียบกับโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นสาเหตุของ โรคนะครับจนถึงขณะนี้นะครับได้แพร่สู่ประชากรโลกแล้วมากกว่า 25 ล้านคนและกล้าชีวิตไปเกือบนะครับ 850,000 คนนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ แบลซูสโกนีนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีอื้อฉาวอิตาลีนะวัย 83 ปีก็เสียชีวิตแล้ว นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าซิวิโอ แบร ลูสกินีนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีผู้อื้อฉาวของอิตาลีประกาศเดินหน้าดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองต่อไปนะครับก่อนถึงศึกเลือกตั้ง นะครับในเดือนกันยายนแม้โควิด -19 จะออกมาเป็นบวกนะครับเคราะห์ร้ายมันเกิดขึ้นกับผมด้วยแต่ผมต้องเดินหน้าสู้ทีมงานของเขาอ้างคำพูดของแบร ซูโรกิสแล้วก็บอกกับบรรดาผู้สนับสนุนนะซึ่งต่อมาเขาก็เสียชีวิต นะครับบรรดานักการเมืองจากฟากฝั่งของอิตาลีต่างส่งสารให้กำลังใจ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี4สมัย รวมถึงลุยจี อิไดโมรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศนะครับแล้วก็ผู้สมัคร พรรคไฟสตาร์ซึ่งเคยรณรงค์ต่อต้านแบรสโกนีอย่างดุเดือดที่อวยพรขอให้หายป่วยโดยเร็วฮะก็ปรากฏว่าก็ ติดเชื้อโควิด -19 อีกรายหนึ่งนะฮะ ในขณะที่ผัวเมียอินเดีย ถูกบังคับขายลูกนะฮะที่เพิ่งเกิดเหตุไม่มีเงินจ่ายค่าโรงพยาบาล นะครับพ่อแม่ชาวอินเดียคู่หนึ่งโดนบังคับให้ขายลูกน้อยที่กำลัง ลืมตาดูโลกให้กับโรงพยาบาลเพราะเหตุไม่มีเงินจ่ายค่าทำคลอด นะครับศิวะ ซารันและก็ภรรยาของเขานะครับถูกโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองอักรานะครับเรียกเงินจำนวน 35,000 รูปี หรือประมาณ 15,000 บาทนะครับหลังจากที่บาบิตาได้คลอดบุตรชายด้วยวิธีการผ่าตัด นะครับชายผู้มีอาชีพขับสามล้อและภรรยาบอกกับหนังสือพิมพ์ Times of India ว่าพวกเขาไม่มีเงินจ่ายนะครับโรงพยาบาลจึงขอให้ชดใช้หนี้ด้วยการขายลูกเพื่อแลกกับเงินจำนวน 10,000 รูปีหรือ 42,700 บาท นะครับซึ่งผู้จัดการโรงพยาบาลออกมาปฏิเสธเรื่องของการซื้อขายเด็กโดยอ้างว่าพ่อแม่ตัดสินใจยกลูกให้กับโรงพยาบาล เพื่อรอผู้ใจบุญมารับอุปการะนะครับและมีการเซ็นหนังสือยินยอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสามีภรรยาคู่นี้มีฐานะยากจน มีบุตรมาแล้วทั้งหมด5คน แล้วก็มีรายได้จากการขับรถ3ล้อไม่เกินวันละ100รูปีหรือประมาณ42บาท นะครับส่วนบุตรชายคนโตก็เพิ่งตกงานเนื่องจากโรงงานรองเท้าที่ทำอยู่ปิดกิจการจากพิษโควิด -19 เขาออกมายืนยันว่าอยากจะได้ลูกชายคนเล็กคืนขณะที่ ราชันก็อ้างว่าเขาและภรรยาอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้เมื่อโรงพยาบาลนำเอกสารมาให้เซ็นจึงได้แต่ปั๊มลายนิ้วมือลงไปเท่านั้น นะครับทารกซึ่งอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลในอินเดียมักถูกขายให้กับคู่รักที่ต้องการรับเด็กไปอุปการะ นะครับขณะที่นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนนะฮะ บอกกับ Times of India ว่า กรณีการซื้อขายบุตรของชารันและก็ บาบิตานั้นไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอินเดีย นะครับตอนนี้อินเดียก็โควิด -19 กำลังหนักเป็นอันดับ 3 ของโลก ไต้ฝุ่นไมสักก็ปรากฏว่าขึ้นฝั่งที่เกาหลีใต้ตอนนี้ก็มีคนตายอย่างน้อย1ศพนะครับอพยพหนีอีกหลายพันคน AFP รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อนะครับแล้วเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย1คนขอไปฮะพบผู้เสียชีวิตนะครับไม่ได้ติดเชื้อนะครับและอีกกว่า 2,000 คนต้องอพยพไปศูนย์พักพิงชั่วคราวในเกาหลีใต้จากพายุไมสักนะครับรุนแรงลูกหนึ่งกระพือความเกรี้ยวกราดเล่นงานทั่วคาบสมุทรเกาหลีจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกา นะครับมีคำสั่งให้จับตามองจีนนะเล็งวางที่มั่นด้านการทหารในไทยและก็อีกหลายชาติ นะครับสำนักข่าวนิเคอิเอเชียรีวิว นะครับรายงานว่าจีนกำลังหาทางวางโครงข่ายนะครับ โลจิสติกนะครับเพื่อครอบคลุมทั่วมหาสมุทรอินเดีย กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริการะบุว่า ด้านแสงยานุภาพด้านการทหารของปักกิ่งนำเสนอต่อสภาคองเกรสนะครับรายงานว่าการพัฒนาด้านการทหารและความมั่นคงเกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ปี 2020 จำนวน 200 หน้าระบุว่าจีนดูเหมือนจะพิจารณาพม่าไทยสิงคโปร์อินโดนีเซียปากีสถานบังกลาเทศรวมไปถึงประเทศอื่นๆใน แอฟริกาและก็เอเชียกลางในฐานะที่ตั้งฐาน โลจิสติกนะครับด้านการทหารนะครับ รายงานบอกด้วยว่าจีนได้ทำการทาบทามไปยังบามิเนียนะครับวานูอาตูและก็หมู่เกาะโซโลมอนไปแล้วนะครับ แล้วก็วอชิงตันเชื่อว่าการทะเยอทะยานของจีนจะขยายแสงยานุภาพทางการทหารไปทั่วมหาสมุทรอินเดีย บอกเกิดครั้งนี้จีนเพื่อเปิดฐานทัพถาวรในต่างแดนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ใน จิโบตีในปี 2017 จนถึงขณะนี้นะครับมั่นใจในจิบูตียังเป็นฐานทัพต่างแดนนะครับเพียงแห่งเดียวของจีนโดยจีนระบุว่าเป็นเพียงฐานทัพสนับสนุนเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆทั้งในความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและก็ภารกิจคุ้มกัน รายงานของเพนตากอนระบุว่าการปรากฏตัวของกองทัพจีนในจิบูตีนะครับ มอบศักยภาพการสนับสนุนการตอบโต้การทหารต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆนานาที่อาจจะกระทบ นะครับการลงทุนของปักกิ่ง นะครับโครงสร้างการพื้นฐานในภูมิภาคทั้งนี้อิทธิพลของจีนอยู่ใน ทวีป แอฟริการาว1ล้านคน ก็ตะวันออกประมาณ 500,000 คน นะครับรายงานของเพนตากอนพบพื้นฐานข้อมูลข่าวสารปี 2019 นะครับ บอกว่ากองทัพจีนยังคงเดินหน้าเสริมความพร้อมของพวกเขาเองเพื่อขัดขวางการประกาศเอกราชของไต้หวัน และทำการรุกรานหากมีความจำเป็น <coughs> นี่ก็เป็นรายงาน ของนิเคอิรีวิวนะครับซึ่งก็เป็นของญี่ปุ่นซึ่งยืนฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับถามว่าจีนมีความจำเป็นต้องขยายไหมก็ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการตั้งฐานทัพ ในเอเชียนี่ก็ไปตั้งฐานทัพนี่ที่ผ่านมาก็เคยมาตั้งในไทยฮะตอนหลังก็ถูกยกเลิกไปตอนนี้ตั้งในญี่ปุ่น ตั้งในฟิลิปปินส์แล้วก็ตั้งในเกาหลีใต้ หากเดียวกันการรายงานชิ้นนี้ก็คงทำให้เห็นนะครับว่าจีนก็พยายามจะตั้งฐานทัพเหมือนกันนะครับสหรัฐมีการตั้งฐานทัพหลายแห่งโดยเฉพาะในฝั่งของเอเชียนะครับเพื่อที่จะกดดันจีนเป็นสำคัญฮะถ้าจีนไปตั้งฐานทัพในฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือในฝั่งยุโรปบ้างก็ไม่น่าเป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับแต่ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังวิตกฮะ ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในภายหน้าจะส่งผลเสียกับสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างไหนระหว่างความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน นะครับที่เปิดทั้งสงครามทางการค้าสงครามอาวุธแล้วก็สงครามไวรัสที่กำลังจัดกันหนักๆเลยเดียวกันก่อนหน้านี้นะครับจีนก็ทำการเล่นงานออสเตรเลีย หลังจากที่ออสเตรเลียเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของจีนด้วยการจะเข้ามาตรวจสอบ นะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับในอู่ฮั่น แล้วก็มีการจับกุมนักข่าวของออสเตรเลียขณะเดียวกันก็มีการคว่ำบาตรข้าวที่ส่งมาจากออสเตรเลีย นะครับก็ไม่ให้ทำการเข้าประเทศของจีนอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับถ้าเข้าใจการต่างประเทศแน่นอนฮะเราก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา หมู่มวลวิหกบินออกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ